สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็นำพี่ๆเพื่อนๆมาชมจอบ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ จอบอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่านำเสนอให้ชมหรือยังนะครับ แต่ว่า เนื้อหาสาระที่อยากให้ชมนะคือเก่ามากนะครับ เก่ามากมีรอยตามดนะครับ ตรงตรงขาเนี่ยรอยตามด แล้วก็ การปั้นหุ่นเทียนแปะลักษณะอย่างนี้นะครับ แปะลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีความเก่า ความเก่า เนื้อเหลืองอมเขียวตามตำรานะครับ แต่ว่าพิมพ์ทรงไม่ถูกเฉยๆนะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ แบบนี้มีราคานะครับ มีราคานะครับ แต่ก็เล่นแค่ชอบนะครับ เล่นแค่ชอบ แต่เก่าแน่นอนครับ เก่าแน่นอน พิมพ์จอบหลวงพ่อเงิน โอ้มีมดด้วยนะครับ เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆนานาได้ชมนะครับ อันนี้ก็เปิดไว้ไม่แพงครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามราคาได้เลยนะครับ แต่เนื้อหาดูเก่านะครับ ดูเก่าดูดีนะครับ ดูดี เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ ตามที่ หลายๆท่าน สนใจนะครับ หูปิงก็ดีนะครับ ตรงขอบข้างบนนะครับ นี่หูปิงตรงนี้ครับ หูปิงนี้สวยงามมากนะครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ รอยคราบเบ้ารอย อะไรก็ดูดีนะครับ ก็เล่นแค่ชอบนะครับ เล่นแค่ชอบ รอยตะไบก็ กลับหมดแล้วอะ ดูครับ จะเก่าขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็เปิดไว้อยู่ ปกติเขาก็เล่นกันเป็นแสนนะครับ เป็นแสน เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชม ความสวยงามนะครับ สำหรับจอบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน แปลกมากมีมดด้วยนะครับ สงสัยอยากออกกล้องนะครับ ขอบข้างก็ดีนะครับ ขอบข้างก็สวย แต่สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ